สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการ restock หรือการอัปเดตสต็อกย้อนหลังในกรณีที่เกิดตกหล่น แล้วระบบไม่ได้ทำการตัดสต็อกให้นั่นเองค่ะ ในกรณีที่อาจทำให้เกิดการตกหล่นสำหรับร้านค้าที่เปิดใช้งานคลังสินค้า และระบบได้มีการอัปเดตสถานะการจัดส่งข้ามสถานะพร้อมจัดส่งไป หรือร้านค้าลืมดันสถานะการจัดส่งไปที่พร้อมจัดส่ง แต่ขนส่งสแกนเข้ารับพัสดุไปแล้ว ในกรณีนี้จึงอาจทำให้เกิดการตกหล่น และระบบไม่ตัดสต็อกให้นั่นเองค่ะ เพื่อแก้ปัญหาในการตกหล่นและไม่มีการตัดสต็อกในคลัง ระบบได้เพิ่มการแจ้งเตือน เพื่อให้ร้านค้าตรวจสอบรายการคำสั่งซื้อที่ยังไม่ได้ตัดสต็อกในคลังสินค้าได้ และสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวน เพื่อทำการตัดสต็อกในคลังสินค้าย้อนหลังได้ค่ะสำหรับการแจ้งเตือนจะแสดงสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ระบบจะมีการแจ้งเตือนที่กระดิ่งมุมขวามือ ขึ้นเพียงหนึ่งครั้งต่อวัน เมื่อคลิกไปที่การแจ้งเตือน หน้าจอจะแสดงวันที่เวลา และรายการที่แจ้งเตือนสินค้าคงคลัง หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่การแจ้งเตือนดังกล่าวได้เลยค่ะ ส่วนที่สอง ระบบจะแจ้งเตือนที่เมนูการจัดส่ง ตั้งแต่แท็บที่ต้องจัดส่ง เพื่อให้ร้านค้าทราบว่ามีรายการที่ไม่มีการหักสต็อกกี่รายการ ให้คลิกเพื่อดูรายการสินค้าเพิ่มเติมได้ หน้าจอจะแสดงรายการสินค้าขึ้นมา พร้อมกับจำนวนสินค้าที่ไม่ได้รับการตัดสต็อกนั่นเองค่ะ และในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการใดๆ รายการคำสั่งซื้อนั้นจะหายไป หรือมีอายุการแจ้งเตือนอยู่ที่ เจ็ด วันเท่านั้น นับจากวันที่ขนส่งเข้ารับพัสดุนะคะ ซึ่งร้านค้าสามารถกดทำการเปลี่ยนแปลงเพื่อตัดสต็อกสินค้าย้อนหลังได้ดังนี้ค่ะ วิธีการอัปเดตสต็อกย้อนหลัง เมื่อระบบพบรายการสินค้าถูกจัดส่งโดยไม่มีการเคลื่อนไหว ร้านค้าสามารถคลิกดูรายการสินค้าได้ที่เมนูการจัดส่ง หรือคลิกที่การแจ้งเตือนที่ไอคอนรูปกระดิ่งได้เช่นเดียวกัน หน้าจอจะแสดงรายการสินค้าขึ้นมา พร้อมกับจำนวนสินค้าที่ไม่ได้รับการตัดสต็อกค่ะ หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่มดำเนินการ คลิกดูเพื่อตรวจสอบรายละเอียดภายใน จะแสดงให้ว่ามีรายการคำสั่งซื้อใดบ้าง พร้อมทั้งแสดงหมายเลขคำสั่งซื้อ ชื่อผู้รับ เบอร์โทร และเลขพัสดุของรายการสินค้าที่ไม่ได้รับการตัดสต็อกพร้อมขายในคลังขึ้นมาให้ โดยร้านค้าสามารถทำการตัดสต็อกย้อนหลังได้ สาม วิธี วิธีที่หนึ่ง เลือกรายการสินค้าที่ต้องการตัดสต็อกย้อนหลัง คลิกปุ่มเครื่องมือ คลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวน เลือกคลังสินค้าที่ต้องการตัดสต็อกจำนวนพร้อมขาย หลังจากนั้นคลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวน หน้าจอจะแสดงหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลง ร้านค้าสามารถระบุเลขที่อ้างอิง แนบไฟล์ หรือหมายเหตุเพิ่มเติมได้ แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเภทการเปลี่ยนแปลงจำนวน หรือปรับจำนวนสต็อกได้ เนื่องจากระบบจะระบุค่าให้ตามรายการสินค้าที่ตกหล่นค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึก วิธีที่สอง คลิกไปที่แท็บดำเนินการของรายการสินค้าที่ต้องการ คลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวน หลังจากนั้นคลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนแล้วกดบันทึกค่ะ วิธีที่สาม คลิกไปที่ชื่อของสินค้าที่ต้องการ หน้าจอจะแสดงข้อมูลสินค้า หลังจากนั้นเลือกแท็บข้อมูลสินค้าคงคลัง คลิกปุ่มเครื่องมือ และคลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนได้เลยค่ะ เมื่อทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงจำนวนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะตัดจำนวนสินค้าพร้อมขายในรายการสินค้าคงคลังให้ และร้านค้าสามารถตรวจสอบประวัติการเคลื่อนไหวสินค้า ว่ามีการตัดสต็อกจำนวนพร้อมขายถูกต้องหรือไม่ ได้ที่เมนูสินค้าคงคลัง เมนูการเคลื่อนไหวสินค้าที่แท็บการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแสดงรายการสินค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนเข้ามา และตัดสต็อกจำนวนพร้อมขายในคลัง ให้ร้านค้าตรวจสอบรายการได้ กรณีที่ไม่ต้องการให้ตัดสต็อกย้อนหลังในคลัง สำหรับในกรณีที่รายการตกหล่น หรือจัดส่งไปแล้ว ร้านค้ามองว่าไม่มีผลต่อสต็อกคลังสินค้า สามารถคลิกไม่สนใจรายการนั้นๆได้เช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถดำเนินการได้ สอง วิธี หนึ่ง ให้คลิกไปที่ปุ่มดำเนินการที่รายการสินค้าที่ต้องการ แล้วคลิกไม่สนใจ สอง ให้คลิกไปที่รายการสินค้าที่ต้องการ เลือกปุ่มเครื่องมือ และคลิกไม่สนใจ และนี่ก็เป็นวิธีการ restock และอัปเดตสต็อกย้อนหลังผ่านระบบ Gosell ของเราค่ะ หากทางร้านค้าร้านใดไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ